ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ก็เป็นดู บรรยากาศน้ำ บนพื้นที่ของแก่งย่าล้นนะครับ ของบ้าน สำโรงนะครับตำบล ยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้ก็เป็น ผนังกั้นน้ำตัดไผ่นะครับ นี่แม่พันธุ์นะครับดูกล้องหน่อยสิครับ นี่เราบอกแล้วนะครับว่าให้ขนย้ายขนย้ายนะครับนั่นบ้านนะครับ บ้านเมพันธุ์นะครับ ไว้พร สวัสดิ์ขึ้นได้นะครับจ้างต่างหลายบาทอ้าวนั่นเฮียนเพิ่นนะครับ เพิ่นไปแล้วขึ้นไปอยู่เทิงผนังกั้นน้ำแล้วครับ ทางการก็ได้มาเสริมผนังนี่นะครับนี่ด้านซ้ายมือนี่เป็นป่าอยู่หม่องตาดไผ่สะพานนะครับนี่เด้อกิ้วแค่นิดเดียว พอเผิ่งกะ ถือโอกาสมากนะครับในช่วงวันเสาร์ของวัน วันอังคารที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ นี่เป็นที่ทางหน้าพอยูเด้อครับอีเด้อทาง อ่า สิเข้าไปหาประตูน้ำนะครับนี่ อยู่นิดเดียวเลยนะครับ แต่ว่าคงจะปลอดภัยนะครับหม่องนี้ ผมอยากจะนำ อ่าพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับมื้อนี้มากับ ป๋าหมุน <laughs> พี่พอยี่สร้างหมุนนะครับไปนำพอเผิ่งนี่ท้ายหลายรอบแล้วนะครับว่าเสียขาออกอากาศน้ำไม่ได้เจ้าด้า หันหน้ามาแล้วพี่ หาเบื้องไหนใกล้มันสร้างผู้นี่พอเห็นเฮียนเซ่นี่ โอเคพอยี่หมุนนะครับ <laughs> อสมหมุน <laughs> ออก ทีวีไปหลายรอบแล้วครับมาเบิ้งครับว่า <laughs> ผมอยากให้ท่านให้ติดตามมาครับว่า แจ้งยารอดเนี่ยบ่น่าจะรอดนะครับ <laughs> บ่น่าจะรอดได้เนาะ
คือดังแต่ว่าเจ้าวะ
บ่น่าจะรอดนะครับเบิ้งครับจากบ้านสำโรงนะครับนี่เด้อ ทอรอดบ้านสำโรงครับ อ่า น้ำไหลลอดพื้นครับนี่ ตาดจะเบิ่มเบิ่มเสียงเสียงน้ำแล้วครับนี่ เสียงธรรมชาติเลยนะครับเสียงน้ำอยู่ข้างต้นน้ำสาครับมองนี้มองขาดเก้าครับนี่ มองขาดปีที่แล้วนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ จุดนี้แหละครับมีรอยซึมเช่นเดียวกันนะครับเสาร์วันที่สิบเอ็ดนี่ครับยังซึมเลย ครับเสียงน้ำตาดบริเวณกว้างจังเม็ดครับไอ้นี่น้ำไหลจังเม็ดนะ
พอประมาณ
ร้อยบ่
ที่มาถึงร้อยเกือบร้อย
เกือบร้อยเมตรนะครับน้ำข้ามถนน อ่าถนนคลองน้ำนะครับลงไปสู่แจงยาล่นครับ น้ำก็เริ่มขาวแล้วนะครับ ครับมาเบิ่งอีกจุดหนึ่งนะครับเด้อ อยากให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับว่า จุดที่ทางบริษัท รับเหมานะครับนี่เห็นตะเคียงห่างถิ่มอยู่นี่ นะครับ รับเหมามาเฮ็ดข้างไว้ครับ เอาแมคโครมาขุด ถนนนะครับจิ้ว ย่านถนนพังนะครับนี่น้ำอมน้ำเลยนะครับ เบิ่งเอาครับ ผมหยาดมันพังขาดไปเมืองนี้ไม่ยังไหวหรอกครับประเทศไทย <laughs> ตรงนี้ยังซึมเลยนะครับเมื่อมองขาดที่ปีที่แล้วนี่เห็นกอไผ่ อ่าเป็น ซากพ่อให้เป็นพ่อได้เห็นเป็น เป็นหลักฐานนะครับปีที่แล้วครับนี่น้ำยังไหลเลยครับนี่ยังไหลเมืองนี้นะครับ ก็คงจะบ่อันตรายนะครับเพียงเป็นการซึมนะครับ ครับนี่เบิ้ง ครับนี่สะพานตัดไผ่นะครับนี่เด้อ เบิ้งเอาพี่น้องผู้อยู่ ผู้ติดตามนะครับ ช่อง YouTube นี่ครับก็สิว่ามันจิ้วครับนี่ ถนนมีความแตกต่างระหว่างแม่น้ำซีกับ กับด้านล่างนะครับประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ จิ้วเหลือเกินนะครับ มีโอกาสมีโอกาสไว้
โอ้ย ห้าสิบขึ้นละ
เอาหาที่มาเทียบตี มันเครื่องตัวเครื่องตัวกันนี่โอกาสที่พัง นี่เฮี้ยนเฮี้ยนเมน้อยเนาะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็สิหลายโพด
เฮี้ยนเมน้อยขึ้นมาใกล้จังหวัดสั้นสองแล้วครับ ที่พี่น้องบ้านสำโรงนะครับ พี่น้องบ้านสำโรงกา ขึ้นมาอยู่รอถนนหมดเลยครับเดี๋ยวนี้เกือบทั้งหมดเลยบ้านสำโรง หนักก็ทุกปีที่ผ่านมาหน่อยเนาะ
เพราะว่าอัดน้ำในบ้านเนี่ย
ครับ
อัดน้ำเข้าบ้านมันเป็นตัว
ครับในบ้านกับขี้เหี้ยครับบ้านสำโรงครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษาพอดีนะครับ เมื่อคืนเนี่ยวันขึ้นสิบห้าค่ำ นะครับเดือนเดือนสิบเอ็ดนะครับ อ่า มื้อนี้เช้าของวันออกพรรษานะครับก็เลยมาเบิ่งครับว่าน้ำมันตาด น้ำมันไหลมันขาวแล้วแกงอีกส่วนนี้นะครับ คาดว่า ถ้าบ่ปิดนะครับ อาทิตย์เต็มจากมือครับไอ้นี่
หมดหลายเด้อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเต็มเนาะ
ที่ก็กลัว
อาทิตย์ก็กลัวนะครับ เขากำลังออกร่วงนะครับกำลังสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรนะครับเสียดายอยู่พี่น้องเอ้ยภัยธรรมชาตินี่มันรุนแรงเหลือเกินนะครับนี่ครับคือ คือความหวาดเสียวนะครับที่ผมอยาก ออกมาบันทึกไว้นะครับว่า มันจิ้วครับถนนหมู่นี้นะครับแม่โคมาขุดไว้สั้นเลย ครับโอกาสสิยุ่ยหลายลูกไส้วิเชียน เออ <laughs> อ้าว ลุงพล
เจอกันใหม่
ออกจากนั่นมาตะมือครับลุงพล
ตาหลายมือ
ว้าหลายมือแล้ว <laughs> โอ้ยมีแต่พระเอกปลอมครับมื้อนี้ พระเอกบ่มีค่าตัวครับเสียโบ้ ช่อง YouTube พอเผิ่งครับนำเสนอ ส่งลงตรงไปทั่วทั่วประเทศ แม่นเปิดหมวกบังด้วยแม่นเขาจะขวางบ้านเนี่ยเปิดเปิดหมวกบัง เออลุงพล เสียมวย มาดูน้ำอ้าว ตาดแล้วครับน้ำตาดแล้ว
บ่อยู่ดอกเขาเขี้ยวเขากอขอหกเจ้า
เรียบร้อยนะครับนี
เขา
่
ฝากมองเด็กน้อยเที่ยวโรงเรียนนั่นน่ะฝากไปจังน้อย
บ่อยู่
เฮ้ยทั้งพูดราคาเราตี
บ้านสำโรงเที่ยวฝากไปทางนั้น้
โอ
สองฟอง
เอาบ่อยู่แล้ว
ครับเอาไปอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ยิ้มรถ
เอาพี่น้องก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์แล้วครับน้ำท่วมแน่นอนนะครับผู้อยู่ข้างล่างเด้อ ครับขาดหลายนะครับทางไปโรงเรียนบ้านป่าเดือดป่าปัดสำโรงกะขาดนะครับ เออเพราะทั้งกันน้ำ นี่เฮี้ยนไม่ใหญ่หน่อยนะครับ เอา ครับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ